สวัสดีค่ะคนลัคนาราศีมีน วันนี้โหรรีวิว59นะคะ มาดูดาวพฤหัสย้ายราศีค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสของคุณมีนนั้นนะคะ ตอนนี้อยู่ในสหชะนะคะ แล้วเขาก็กำลังจะย้ายแล้วนะคะ วันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ ในเรือนสหชะนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ สหชะ ต้องบอกก่อนว่าเรือนสหชะเนี่ยมันเป็นเรือนเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานนะคะ เพื่อนฝูงเก่าๆนะคะ หรือญาติพี่น้องนะคะ ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องหนึ่งเก่าที่ดาวพฤหัสเข้ามาหรือมีการเดินทางบ่อยมากขึ้นนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมานะคะ คนมีน่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่า ดาวราหูก็กุมลัคนาอยู่เนาะที่ผ่านมาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ตอนที่ดาวพฤหัสอยู่สหชะเนี่ยทำให้เกิดการเดินทางกระทันหันและปัญหาเข้ามาให้เจ้าชะตาได้ แก้ไขปัญหาหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยนะคะ ช่วงที่พฤหัสมนนะคะ มันจะช่วงปลายปีอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานเรื่องผู้ใหญ่หรือเรื่องความล่าช้านะคะ ทีนี้ ของคุณมีนนะคะข้อรู้บอกเลยว่าคุณมีนเจออะไรเยอะนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาและก็ยังต้องเจออีกนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเสาร์เขามาทับลัคนาเนาะเป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะ แต่บางช่วงเขาก็ลาภะมันเหนื่อยนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังได้ผลประโยชน์ต่างๆเข้ามารายได้ต่างๆเข้ามาหลายทางนะคะ แต่เดี๋ยวดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาจะย้ายเข้าสู่พันธุนะคะ ซึ่งก็บางคนก็อาจจะเปลี่ยนเขาเรียกว่า คนที่หางานนะคะ มันก็มีเกณฑ์ตอนที่ราหูเขาถีบก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอยู่นะคะ แล้วก็ บางทีก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามีลู่ทางใหม่ๆเนาะลู่ทางใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องอสังหาก็ได้หรือว่าเกี่ยวกับพวกบ้านรถที่ดินนะคะ ให้เจ้าชะตา ได้ทำคือได้ เพิ่มรายได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่า ดาวพฤหัสในราศีพันธุเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนะคะ อสังหาครอบครัวนะคะ หรือว่าตัวเองก็มีภาระนะคะ ที่จะต้องดูแลครอบครัวมีภาระเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยวันที่ 13 พฤษภาคมถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2568 แล้วก็เสิร์ชด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะเดินนะคะ เดินเข้าอีกเรือนหนึ่งในช่วงวันที่ 2 ตุลาคมนะคะ เรือนปุตตะนะคะ เป็นมาตรฐานอุดด้วยนะคะ มาตรฐานใหญ่เลยนะคะ วันที่ 2 ตุลาคมถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2568 นะคะ ช่วงนี้ก็เวลาคิดอะไรก็ล่าช้าหน่อย บริวารหรือว่าเงี้ย อาจจะต้องเข้าเขาเรียกว่าเรื่องงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบริวารอย่างเงี้ย ช่วงนี้ บริวารยังให้การสนับสนุนดีค่ะ แต่ก็บริวารก็อาจจะล่าช้าหน่อยนะคะ บุตรก็อาจจะล่าช้าหน่อย หรือว่ามีการเริ่มต้นใหม่ๆ คิดจะเริ่มต้นใหม่ๆ แต่ว่ามันไม่ทำสักทีมันคิดวนๆนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีช่วงมนนะคะ คือวันที่ 24 ตุลาคมถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนที่เขามีการมนอยู่นะคะ ซึ่ง เพราะว่าพอมนแล้วมันจะทำให้ เรื่องการงานหรือเรื่องต่างๆที่เราได้คุยกันไปแล้วหรือมีการเริ่มต้นต่างๆเนี่ยหรือเริ่มโครงการต่างๆเนี่ยหรือผลประโยชน์ที่เรารออยู่เนี่ยมันมีการล่าช้าในเรื่องเกี่ยวกับการงานการติดต่อหรือผู้ใหญ่นะคะหรือบางทีเราอาจจะคุยกับผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่องนะคะเพราะว่ามันมีช่วงที่พักด้วยก็คือ8พฤศจิกายน 2568 นะคะซึ่งเขาก็จะถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2568 ที่ยังอยู่ในภพบุตตะอยู่ก็ให้ระวังเรื่องผู้ใหญ่ด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะย้ายกลับไปเข้าสู่พันธุนะคะวันที่ 23 ธันวาคม 2568 นะคะถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2569 นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูดวงในเรือนพันธุนะคะที่เป็นดาวกระทบพื้นดวงเดิมนะคะซึ่งดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะซึ่งอันนี้ถ้าอยากดูให้ชัดเจนก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวหญิงเห็นแล้วหญิงก็จะตอบกลับไปนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะดูแค่ดาวที่เป็นพื้นดวงเดิมนะคะในภพพันธุนะคะที่ดาวพฤหัสมาทับนะคะว่าจะเกิดผลยังไงนะคะซึ่งก็จะมีการแปลให้คร่าวๆนะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูดวงแรกเลยนะคะก็คือ มันก็จะมีช่วงมนเนาะมันจะมีช่วงมนด้วยก็จะมีปัญหาเข้ามาก็ต้องระมัดระวังนะคะช่วงมนกันมันก็จะเป็นช่วงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2569 ไม่ใช่ช่วงมนช่วงพักนะคะต้องระมัดระวังช่วงนี้ปัญหามันก็จะเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะแม้ว่า มันจะมีดาวที่รองรับเป็น มิตรก็ตามนะคะเป็นคู่มิตรก็ตามก็ต้องระมัดระวังอาจจะคุยกับผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่องหรือมีปัญหาเข้ามาให้รับผิดชอบนะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเขาทับดาวอาทิตย์เดิมนะคะดาวอาทิตย์เดิมที่อยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเป็นราชาโชคนะคะเป็นเจ้าเรือน อันนี้คือเขาเป็นเจ้าเรือนอริเนาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนนี้ก็ ที่จริงอ่ะมันหนี้สินมันก็มาเองอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยบ้านเราที่ดินก็มีหนี้สินนะคะถ้าอยู่ในราศีจักรก็มีหนี้สินอยู่อะไรอย่างเงี้ย เยอะไหมก็ราชาโชคมันก็เป็นมาตรฐานที่สูงอยู่นะคะก็หนี้สินอาจจะเยอะหรือว่าปัญหาก็อาจจะเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งก็ได้นะคะหรือปัญหาเข้ามาให้เราแก้นะคะหรือเข้ามาให้เราแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง หรือว่าคนในบ้านนะคะหรือว่าไม่ถูกกับคนในบ้านนะคะซึ่งการบางที ราชาโชคเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่า มา คือปัญหามันมาแต่ว่าคุณแก้ไขได้อะนะเพราะว่ามันมาตรฐานราชาโชคก็จริงนะคะแต่ว่า ไม่เป็นไรในครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีปัญหาแหละคุณก็แก้ไขมันแก้ได้อะไรเงี้ยนะคะดาวพฤหัสเป็นประและอุจจวิราชนะคะทับ ดาวราชาโชคนะคะทับดาวอาทิตย์นะคะ ก็คุณ ก็ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับที่บ้านนะคะมากขึ้นเพราะว่าเป็นบางทีอ่ะ งานมันมีปัญหาคุณต้องเข้าไปแก้ไขนะคะแต่สิ่งที่คุณแก้ไขได้นั้นนะคะ แก้ไขหรือช่วยเหลือคนอื่นนะคะมันเป็นอุจจาระราชผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเนาะในช่วงนั้นนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้สิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะเพราะว่ามันเป็นดาวคู่มิตรนะแก้ไขเราได้นะคะหรือว่าแก้ไขเราได้สิ่งที่ตัวเอง อาจจะได้ตำแหน่งอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเพิ่ม เรื่องการงานอาจจะมีคนสนับสนุนมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ดาวจันทร์นะคะ เจ้าเรือนบุตตะแหละดาวจันทร์เนาะ ดาวจันทร์อย่าลืมว่าเจ้าเรือนบุตตะแปลว่าอาจจะแปลว่าคนรักใหม่ๆก็ได้นะคะหรือว่าคนรักคนหรือว่าแปลว่าบุตรบริวารการเริ่มโครงการใหม่ๆความรักนะคะ คนนี้นะคะอาจจะมีรักในที่ทำงานนะคะ พฤหัสมา เดี๋ยว พื้นดวงก่อนพื้นดวงเดิมนะคะดาวจันทร์ในพันธุนะคะ ดาวจันทร์ในพันธุนะคะถูกกับคุณแม่นะคะแล้วก็ ผู้หญิงนะคะผู้หญิงอาจจะ คนในครอบครัวอาจจะมีคนเกิดวันจันทร์นะคะหรือว่ามีคนเกิดเป็นเกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบดูแลครอบครัวเนาะอะไรอย่างเงี้ย คือดาวพฤหัสเข้ามาทับเนี่ยนะคะแน่นอนค่ะคนมีเกณฑ์นะคะไม่มีคนรักอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์แต่งงานนะคะแล้วก็ดูมาตรฐานดาวพฤหัสด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีถ้าเป็นคนโสดก็อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามามีเจอคนใหม่ๆเนาะหรือว่ามีการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆมีการ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเกี่ยวกับอสังหาก็ได้นะคะซึ่งก็มา ดาวจันทร์ตรงนี้นะคะหรือว่าบุตรบริวารของเราเนี่ยนะคะอาจจะมีเกณฑ์ มาช่วยงานนะคะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการงานของเรานะคะช่วยเกี่ยวกับการทำงานต่างๆนะคะหรือว่ามีการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆนะคะ ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารนะคะเป็นการเงินนะคะพื้นดวงเดิมก็คือเป็นการเงินเป็นรายได้นะคะแล้วก็เป็น เกี่ยวกับสุภะนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านนะต้องหาเงินในต่างภูมิภาคหรือต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะหรือหาเงินเกี่ยวกับพวกกับต่างชาตินำเข้าส่งออกนะคะซึ่ง ไม่คนนี้ไม่ได้อยู่บ้านเนาะอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนแล้วก็ ถ้าอยู่บ้านก็จะมีเรื่องถ้าอยู่บ้านก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยนะคะหรือว่ามีเกี่ยวกับพวกต่างชาติต่างภาษาหรือทำงานเกี่ยวกับพวกภาษาอะไรเงี้ยนะคะหรือมีเกี่ยวกับ เขาเรียกว่ามีเกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะบางคนทำอยู่กรุงเทพก็ยังอยู่กรุงเทพแต่เขาหน้าที่การงานเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติหรือว่าเกี่ยวกับการสอนก็ได้นะคะการสอนครูบาอาจารย์หรือว่าครูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ดาวพฤหัสมาทับนะคะดาวพฤหัสมาทับก็ การเงินนะคะการเงิน ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องเงินตัวเองก็ บางที อสังหา งานต่างประเทศ การงานนะคะที่ทำอยู่กับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่าอสังหาด้วยก็ได้นะคะให้นำมาซึ่งรายได้เนาะการงานก็ดีเนาะนำมาซึ่งรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะแต่ว่าคุณได้มาแล้วอ่ะคุณได้รายได้มาเรื่อยๆคุณต้องเอาไปช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือครอบครัวนะคะ เนี่ยเพราะมันเป็นประไงเงินมาคุณต้องเอาไปจ่ายให้คนในครอบครัวนะคะ พุธนะคะ เกษตรบดีในพันธุนะคะมีฐานะนะคะมีฐานะคนนี้มีฐานะมีบ้านมีรถมีที่ดินมีอสังหา นะคะ แล้วก็ คู่ครองก็ครอบครัวอาจจะเป็นคนแนะนำให้คู่ครองมีฐานะนะคะคู่ครองเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือว่าเป็น เขาเรียกว่า มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ พฤหัสตัวเราเองกับกันมะ บางที พฤหัสทับนะคะผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนเรื่องการงานคู่ค้าคู่สัญญาได้คู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆนะคะแล้วก็ได้การร่วมหุ้นนะคะเพราะว่าเนี่ยสาวมันเป็นลาภะมันเหนื่อยนะแต่ว่ามันเป็นลาภะหรือมีการร่วมหุ้นกับคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆได้เข้ามานะคะ บางคนนะคะต้องไปช่วยเหลือคู่ครองนะคะหรือว่า ไปทำงานกับคู่ครองเอาง่ายๆคือไปทำงานกับที่บ้าน กลับไปทำงานที่บ้านกับงานเป็นคู่ครองหรือว่ากับไปช่วยเหลือนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ก็ต้องไปช่วยเหลือต้องอยู่กับคู่ครองอะค่ะเพราะมันเป็นพระนะ ต้องไปช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องไปอยู่กับเขานะคะเพราะมันเป็น อนุรักษ์ทับปัตตานีอะนะคะ แล้วก็เป็น ดาวพฤหัส คนที่ชอบอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านตัวเองอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองทำงานกับที่บ้านนะคะ แล้วก็ ทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะช่วยเหลือคนที่บ้านทำงานที่บ้านเป็น คือตัวเราต้องไปทำงานช่วยที่บ้านอะเอาง่ายๆคือต้องช่วยเหลือที่บ้านอะคือที่บ้านอาจจะมี เขาเรียกอะไรอะ ต้องไปเป็นลูกจ้าง กับคนในครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ ดาวพฤหัสมาทับนะคะก็เหมือนเดิมค่ะก็ยังอยู่เขาเรียกว่า ก็ต้องทำงานกับที่บ้านอยู่กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยเหลือที่บ้านเช่นกันนะคะหรือว่าอาจจะมีงานเข้ามา มีงาน1งาน2งาน3อย่างเงี้ยมันเป็นปะเป็นอุจจาวิราชไงมีงานเข้ามาเรื่อยๆให้เราต้องรับผิดชอบนะคะ ศุกร์นะคะ คนในบ้านป่วยเนาะหรือบางทีเราอะต้องเดินทางบ่อย ไปค้างคืนบางทีไปค้างคืนต่างจังหวัด2คืนแล้วกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเกี่ยวกับการเดินทางทำงานเกี่ยวกับการเดินทางแบบไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะไปไปมาๆอย่างเงี้ยนะคะเราหรือว่าคนในบ้านป่วยคนในครอบครัวป่วยนะคะมีโรคประจำตัวนะคะ ห่างบ้าน แล้วก็ได้พฤหัสเข้ามาทับเนาะ เป็นประนะคะ เราต้องเข้ามาช่วยเหลือค่าเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะกับคนใน บ้านนะคะแต่การเดินทางนะ บางทีช่วงนี้นะคะอาจจะ การเดินทางอาจจะ น้อยลง ลดน้อยถอยลงนะคะลดน้อยถอยลงแล้วก็ อาจจะต้องมา มีภาระกับใช้จ่ายให้คนในบ้านนะคะ ดาวเสาร์ โอ้ลาภะเนาะเสาร์ตรงนี้เนาะ เสาร์ตรงนี้มีมาตรฐานไหม ตรงนี้ไม่มีมาตรฐานนะแต่อยู่ในภพลาภะนะคะแต่เขาก็อยู่ใน ที่จริงเสาร์มันเป็นธาตุไฟเนาะอยู่ในธาตุลมมันส่งเสริมกันนะคะ คนที่ทำเกี่ยวกับพวกอสังหา นะสังหาขายบ้านขายรถขายที่ดินอะไรเงี้ยทำเรื่องที่ดินทำเรื่องรถให้เช่า รถ มือสองอะไรอย่างเงี้ย บ้านเก่าๆอะไรเงี้ยนะคะให้ผลดีกับเจ้าชะตานะแต่ภายในครอบครัวก็ เหนื่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันให้ผลดีเนาะพฤหัสมาทับนะคะก็การงานก็อาจจะมีการที่ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับหาลู่ทางใหม่ๆบางคนทำอสังหาอยู่หรือว่าขายหรือว่าแบบ ขายรถมือสองอยู่อย่างเงี้ย คนอาจจะเปลี่ยนไปเป็น EV อย่างเงี้ยนะคะหา EV มามือสองอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานการปรับเปลี่ยน วิธีการขายการหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย การปรับเปลี่ยนวิธีการหารายได้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็แต่บางทีอ่ะก็ต้อง มาเป็นประและอุจจาวิราชนะเนาะมันก็บางทีมันก็ จะบอกว่า มันก็เปลี่ยนได้มันก็ง่ายกว่านะคะมันก็ง่ายแต่ว่าบางทีเราต้องช่วยเหลือ ทำด้วยตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ ราหูปกิณโชคเนาะอาหารตรงนี้อยู่ในพันธุคนที่มีราหูอยู่ในพันธุภพวินาศราหูเจ้าเรือนพินาศนะ อาศัยต่างภูมิภาคต่างประเทศไม่ได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนทำมาหากินต่างประเทศ ในครอบครัวหรือที่บ้านเนี่ยบางทีก็ต้อง ระมัดระวังปัญหาในครอบครัวนะคะราหูอยู่ตรงนี้ ให้ระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟนะคะเพราะว่าเขาเป็นธาตุลม เพราะจริงๆธาตุลมในธาตุลมก็ต้อง ระวัง มันผสมลมอ่ะ ต้องระวังนะคะผสมลมไฟผสมลมอย่างเงี้ย ฟ้าผ่า <laughs> ต้องระมัดระวังนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดาวพฤหัสเขามาทับเนาะปิกินโชควินาศ ถ้าทำงานต่างประเทศนะคะก็ให้ผลดีกับเจ้าชะตาแต่พฤหัสมันมาทับแต่เป็นประเนี่ย มาตรฐานมันก็ไม่ได้ใหญ่นะคะแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการหลอกลวงนะคะอาจจะหลอกลวงเขาโกงหรือว่าหลอกเราอย่างเงี้ย เราอาจจะ ต้องระมัดระวังนะคะว่า เป็นประด้วยไงแต่ว่าราหูปกิณโชคเนี่ยเขาก็ได้มาตรฐานอยู่นะคะก็อาจจะตามทันเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังตรงนั้นเรื่องการงานก็เหมือนกันก็จะเจอคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องระมัดระวัง ดาวเกต อ่ะขอโทษ ดาวเกตนะคะ59เนาะเกตในพันธุ บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนใกล้วัดใกล้วานะคะ ทำงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะทำงานส่งออกนำเข้าถ้าไม่ใช่ทางด้านนั้นเลยก็มีเป็นพวกมีความครีเอทีฟมีความสร้างสรรค์ วัดทำงานเกี่ยวกับ ของหมู่วัดวาอารามนะคะ ที่จริงมีเซนด้วยนะคะดาวเกตในพันธุนะคะพฤหัสในพันธุเป็นประนะคะ จริงๆแล้วเขาเกณฑ์มันไม่ได้ใหญ่เนาะแต่มันอยู่กับเกณฑ์นะคะคนนี้นะคะเรียนโหราศาสตร์ช่วงนี้ก็ถ้าจะเรียนอะไรมันเรียนเข้าใจง่ายนะคะก็สามารถไปเรียนได้ทำงานอะไรก็มีคนช่วยเหลือให้การสนับสนุนนะคะบางทีเขาช่วยเหลือไม่เต็มที่แต่เขาก็พยายามช่วยเหลือเรานะคะช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้นะคะประสบความสำเร็จนะคะเพราะเป็นอุจจาวิราชด้วยไงนะบางทีงานมันเข้ามาเองนะคะมีคนหยิบยื่นงานให้นะคะ ก็ดีค่ะ มฤตยูนะ ดาวสุดท้ายแล้ว ดาวมฤตยูอยู่ในพันธุคนนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองเนาะอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ต่างประเทศนะคะ มฤตยูอ่ะ มันชัดเจนกว่าว่าอาศัยต่างประเทศนะคะหรือว่า ไม่ได้เขาเรียกว่าบ้านคนที่บ้านร็อก อะไรนะบ้านก็ไม่ใช่ชื่อตัวเองอะอยู่ที่บ้านอะอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัว ไปดูห้องนอนรกมากเลยนะคะไม่เป็นระเบียบเลย คือวางตรงไหนก็ตั้งตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเพราะเราอยู่ในพันธุนะ แต่บางคนอะถ้าบางคนก็ไม่มีบ้านอยู่นะคะ ไม่มีบ้านของตัวเองอยู่นะคะแล้วก็ ถ้ามีบ้านของตัวเองอยู่ก็บ้านหลังใหญ่เลยนะคะใหญ่ หลังใหญ่พอสมควรอะใหญ่อะหลังใหญ่แล้วก็แต่ว่า แต่บางคนไม่ได้ติดชื่อตัวเองเนาะอะไรอย่างเงี้ย พฤหัสมฤตยูนะคะ ก็ เรียนโหราศาสตร์ได้ถ้าอยากจะเรียนนะคะมีเซนส์นะคะมีเซนส์แล้วก็เป็นครูคู่วิเศษนะคะไม่เสียนะคะซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเรือนกัมมะเนาะกัมมะถ้าทำงานเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีต่างๆนะคะมันอยู่ตรงนี้ดาวพฤหัสกับมฤตยูส่งเสริมเรื่องการงานนะคะการงานดีนะคะซึ่งก็จะช่วยเหลือเรื่องการงานได้นะคะพฤหัสตรงนี้นะคะแม้เป็นประอยู่กับมฤตยูไม่เสียนะคะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง ตัวเองก็เหมือนมีเซนส์มีอะไรรู้ล่วงหน้าเนาะเข้าใจอะไรง่ายนะคะ ซึ่งของคนลัคนาราศีมีนวันนี้นะคะดาวพฤหัสทับดาวเดิมในพื้นดวงเดิมนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ